กาแฟกันค่ะทุกคน กาแฟเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมนะ กาแฟ
กะหรี่
ปั๊บ
ค่ะกะหรี่ปั๊บไปตลาดมาค่ะ พายไก่พายเห็ดหอมแล้วงาดำ มากินกาแฟตอนเช้าๆกันค่ะเหมือนเดิมค่ะ เช้ามาก็กาแฟ แต่วันนี้มานั่งข้างนอกบ้านค่ะ ไม่ได้นั่งในบ้าน อากาศดีค่ะวันนี้ทุกคน มีปลาไข่ไข่ไก่
ไข่ไก่เหรอ
นี่เห็ดหอม
นี่
อร่อย ไข่ไก่เจ้านี้อร่อย
นี่นี่นี่นะ
ไก่ เอาไก่ เห็ดหอมอร่อย กาแฟกันค่ะทุกคน
ไข่แล้วปั๊บนะ
คุยมั้งสิบ่า
ไข่แล้วปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ
กาแฟนะ
ว้ายเกือบหกหกนิดนึง วันนี้ดูอากาศดี เหมือนจะไม่ร้อนนะ แต่ก็ไม่แน่อีกนั่นแหละตอนสายๆหน่อย เดี๋ยวพระจันทร์ยิ้มแฉ่งออกมาเยอะๆก็ร้อนเหมือนกัน คลิปนี้ต้องลาทุกๆคนนะคะ
ไข่แล้วปั๊บนะ
คลิปนี้ต้องลาทุกๆคนค่ะ ไปคลิปหน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบายดีกว่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคน โชคดีมีความสุขนะคะ เดินออกกำลังกายกลับมาแล้วค่ะ เดินออกกำลังกายแล้วเมื่อเช้า แอดมินไปตลาดมาพอดีเขาเดินเสร็จ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย